ครับผม สวัสดีครับ ร้าน D Audio ครับ มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตแนะนำตู้ซับเบส รุ่น B พัน เนี่ยครับ ก็ตัวนี้อยากจะนำเสนอเลยอะครับ ตู้พร้อมดอกกับตัวเนี้ย มันค่อนข้างจะ match กันดีครับ แนวโทนเสียงที่ได้ออกมาเบสค่อนข้างจะแข็งลอยสำหรับงานกลางแจ้ง งานที่ใช้พื้นที่กว้างมากๆนะครับ ตู้และดอกชุดนี้นี่เหมาะมากครับ ในราคาที่ไม่แพงครับ เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆนะครับ ครับผม อ่าครับ เป็นดอก สิบแปด นิ้ว แปด โอห์มนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ไว้ สี่ นิ้วเต็มนะครับ สำหรับโครงสร้างของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นโครงหล่ออลูมิเนียมนะครับ แม่เหล็กค่อนข้างหนา ครับผม สำหรับกรวยดอกค่อนข้างลึกครับ กระดาษเคลือบแข็งเป็นพิเศษนะครับ ผมชุดนี้นี่ก็เอ่อ เป็น สี่คูณสี่ ครับ ลูกค้านำไปปรับปรุงใหม่อะครับ เพราะว่าตู้เก่าค่อนข้างจะชำรุดใช้งานมาค่อนข้างจะมากครับ ก็เลยสั่งตู้เบสพร้อมดอก สี่ ใบครับ ส่วนตู้ตัวนี้นะครับ เป็นไลอาเล่ สิบห้า นิ้วครับ อันนี้จะทำเป็นระบบสองทางนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ชม network กันนะครับ ตัวนี้เป็น network สองทางนะครับ สำหรับตู้กลางแหลมไลอาเล่ตัวตัวนี้ ผมได้ประกอบ เสียงแหลมไปให้คุณลูกค้าด้วย เพราะว่าคุณลูกค้าได้มีดอกอยู่แล้วนะครับ นะครับ สี่คูณสี่ ครับ กลางสี่เบสสี่ครับ คลิปนี้เราขอแนะนำ <coughs> ถึงไส้ใน ของเจ้า B พัน นะครับ ผม อันนี้คือคว่ำคว่ำไม่เห็นนะครับ คว่ำไม่เห็นถึงตูดดอกและโครงสร้างของดอกนะครับ แต่เวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ย เราก็จะหันหน้าออกออกนะครับ เอาตูดหย่อนเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นตู้หน้าเปิด ค่อนข้างจะเป็นตู้หน้าเปิดที่ดีที่สุด แรงที่สุด เบสลอยไกลดี เสียงบอดจุดบอดน้อยครับ เมื่อเทียบกับตู้เทอร์โบนะครับ ตัวนี้น่าฟังครับ ตัวนี้ก็ยอดจำหน่ายก็ค่อนข้างเยอะ เยอะมากไม่แพ้กับยอดจำหน่ายตู้ สิบแปด นิ้ว เอส อาร์ เอ็กซ์ อะครับ เดี๋ยวชมกันใกล้ๆนะ อ่า <coughs> เนี่ยครับ อ่า ครับผม ตู้และดอก เมื่อเทียบกับราคาแล้วคุ้มค่าครับ ตู้พร้อมดอกใบหนึ่ง หกพัน กว่าบาทครับ สำหรับดอกรุ่นนี้ใช้งานทนทานและและเสียงดีนะครับ อัดกันยาวๆกันไปเลยครับผม อ่า ครับผมสำหรับคลิปนี้นี่ขออนุญาตแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าเราจะมาฟังว่าเจ้าเบส เจ บี แอล โอ้ย กราบขออภัยครับ ซับเบส บี พัน สิบแปด นิ้วครับ ว่าเสียงนั้นจะเป็นเช่นไรครับ อ่าครับผม อันนี้เป็นงานงานของวันนี้ล่ะครับ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปส่งแล้วล่ะครับ ที่คลองสิบหกครับ บ้านคุณลูกค้าอยู่ที่นู่นล่ะครับ ผมยังไงแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ว่างเว้นมีงานก็จะทำคลิปลงละครับสำหรับท่านคุณลูกค้าต้องการอยากจะสั่งของหรือสอบถามสิ่งใดเกี่ยวกับระบบเสียงนะครับ ติดตามได้เลยนะครับ ทาง Facebook ครับ ชื่อ Facebook ดีเลกเจนสิน Facebook ดีเลกเจนสินนะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ร้าน D Audio ครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตยุติเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ